อ่าไงครับทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะ Afterlife Channel นะในวิดีโอนี้นะ ผมจะพาทุกคนไปเล่น พี วี พี นะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละคร Minato Edo Tensei นะ หรือว่าที่ทุกคนเรียกกันเป็นมินาโตะผีแล้วกันนะอ่าก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยเอาตัวละครนี้ไปเล่นกันนะ เป็นตัวละครโปรดผมเลยนะ เป็นตัวละครโปรดแบบอ่ามากๆเลยนะครับ ตัวหนึ่งของผมเองนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นกับตัวละครนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอ่าเป็นแบบนี้นะครับผมคัมภีร์แบบนี้ไปนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเนี่ยจะเอาตัวละครมินาโตะผีตัวนี้ไปเล่นได้ดีขนาดไหน แล้วก็สารเชิญอ่าผมขอเป็นอ่าแบบนี้แล้วกันนะ แบบนี้ไปก่อนอ่าเดี๋ยวนะ อ่ะโอเคเอาเป็นแบบนี้นะครับผมก็สารเชิญของเรานะอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ว่าผมจะเล่นมินาโตะได้ดีขนาดไหนนะครับ ผมปะรอบแรกกันนะครับ ว้าว รอบนี้เราเจอตัวสู้ยากด้วยนะซาสึเกะนะครับผมเป็นตัวที่สู้ยากพอสมควรนะสำหรับตัวละครมินาโตะเรานะครับ แต่ว่ามันก็ คิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะครับ ต้องดูที่การเล่นนะครับ เซนโจไคชิ โอเคนะครับผม โอเค ฮึบฮึบ โอเคนะครับผมนะ ก็ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรนะ ไม่ได้จับนะเลยมินาโตะตัวนี้นะครับผม อืม นะ มันเฟี้ยวจริงๆเลยเราเนี่ย <laughs> ขอชมตัวเองหน่อยนะครับ รู้สึก นี่ไงเรา นี่ไงเรา แม่ รู้หัวเราเลยนะครับ เออชึบนี่แน่ ชึบ โอ้โห รู้ทันอีกนะครับว่าจะมาตรงนี้ โอเคนะครับผมแม่นะครับมันกระโดดจับผมเลยนะเมื่อกี้เนี่ยเออรู้รู้ทันว่าผมจะมาไปมีดนู้นนะครับแม่ โอ้โห มันแบบความคิดมันเร็วมากเลย ปึ๊บ เอ้ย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  นี่ไงเรา นี่ไงเรา บึ้ม อ่ะฮะ เอ้ย โอ้โหนะครับผม เขาน่าจะแบบเอาผมแค่เลือดลดก็พอนะครับ เอ้ยชึบ เอ้ยชึบ ไปทำโอ้โหยังโดนอีกอุ้ยอีบ้าเอ้ยนะครับจำ จัดการมันไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยเสียดายมากเลยเราได้จักระด้วยนะนะมันจับผมโดนนะจังหวะสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ย บุ้ม อ่าฮะเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะก็จบไปนะ <laughs> มินาโตะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหผมเสียดายมากเลยอุตส่าห์จะเก็บสารในรอบแรกแล้วนะแม่เสียดายนะครับผมไป เดี๋ยวไปกันต่อในรอบที่สองกันเลยนะครับผมสำหรับมินาโตะของเรานะทุกคนจะได้เห็นความเฟี้ยวแบบเต็มที่เลยวันนี้ ว้าวเจอโทบิตัวนี้ด้วย อืมผมก็ค่อนข้างรู้ skill อยู่นะแต่ก็อ่าไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้ดีหรือเปล่า ตัวแข็งล้างแล้วก็ล้าง
準備はいいかい？
หึ
行け。遅い。
หึ
逃がさん。潰してやろう。もらった。
โอเคนะครับผม เอ้ยผมไอ้นี่ไม่ทันนะครับผม โอเค ซุปเอ้ย โอ้ย ผมไม่อยากเสียมินาโตะไปนะครับ ผมเลยกดนะ เมื่อกี้เนี่ย ปึ๊บ โอเค นะ ผมไม่อยากเสียมินาโตะผมไปนะครับ เมื่อกี้เนี่ย มันค่อนข้างสู้ยากแฮะตัวนี้นะ อืม ผมก็ไม่ค่อยรู้ skill มันเท่าไหร่ แบบรู้ยังไม่ดีพอนะครับผม อ่ะ อ้าว เขาไปเลยนะ พอไอ้ตัวแรกเขาตายเขาไม่สู้เลยนะ เขาไม่เล่นเลย รู้สึกว่าเขาจะมาฝึกเล่นตัวไอ้ชายหน้ากากเมื่อกี้นะ อืม นะ พอเขาอ่าแพ้ปุ๊บเขาก็ไม่เล่นแล้วนะครับ <laughs> บางทีผมก็เป็นนะแบบนั้นอ่ะ อืม โอ้รอบนี้เราเจอโอบิโตะนะครับผม ซาสึเกะไปตัวสุดท้าย โอเคนะครับ รอบนี้เรารู้สึกว่าเราจะเจอซาสึเกะแทบทุกรอบเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคัมภีร์เสริมแล้วกันนะครับ เอาเป็นคัมภีร์เสริมช่วยในการโจมตีมานะครับ อืม จะได้แบบกำจัดมันออกไปนะ จริงๆผมว่าซาสึเกะมันสู้ยากที่สุดเลย ไม่ใช่โอบิโตะหรอกนะครับ โอเค นะครับ โอเค อือหือ จะออกไปไหนนะครับผม ผมฉากพิเศษให้ดูทุกคน เดี๋ยวผมเอาฉากพิเศษให้ดูนะครับผม อืม นี่นะ บึ้ม เรียบร้อยนะครับผม นี่เนี่ย โดนไปนะครับผม <laughs> นี่ฉากพิเศษของเราสำหรับโอบิโตะตัวนี้นะครับผม หน้ากากขาวเราไม่มีนะ รู้สึกว่าจะไม่มี เออ ไม่มีนะครับ นารูโตะน่าจะมีอยู่นะ เออ นารูโตะตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีนะครับ นี่แน่ เอ้ย มีท่าโชว์หมัดพิเศษด้วย เสียนโตไคชิ เอ้ย โอ้โห เขายังแบบมีไอ้นี่นะครับ อ่าและเรียบร้อยครับเนี่ย นี่นะ อืม นี่นะ นี่นะเป็นไงเรา ผมจะดูว่ามันมีฉากพิเศษป่ะนารูโตะตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ทุกคนดู นี่เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย
お前はもっと強くなれる。
โอเคมีด้วยนะครับผมอ่ามีจริงๆนะสำหรับอ่านารูโตะกับตัวนี้นะ
俺の息子なんだから。
แล้วก็มีฉากตอนเริ่มเกมด้วยนะครับ ที่มันชกหมัดกัน ปิ้งปองนะครับประมาณนั้น เจอวูอาริ ซาสึเกะเอาเป็นอ่าคัมภีร์เสริมล้างมา มันจะยากตรงแค่ skill หนึ่งซาสึเกะตัวเดียวเลยนะครับเราดูนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับผม แบบนี้ก็หวานหมูเราแล้วนะครับ หวานหมูเราแล้ว อืม นี่นะ มานี่ เอ้าทำไมไม่มาเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นี่นะมานี่ นี่นะเรียบร้อยนะครับผม <laughs> โอเคก็จบไปหนึ่งรอบนะครับผม ไปกันต่อเลยไปกันต่อเลยกำลังมาเดี๋ยวขอขอเปลี่ยนคัมภีร์เสริมก่อนนะ ผมเปลี่ยนดีปะทุกคนไม่เปลี่ยนหรอกนะซาสึเกะมันไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ผม มันเป็นปมผมไปแล้วเวลาผมเล่นเมโตะผมก็ต้องเจอซาสึเกะตลอดเลย อือ นี่ไงเห็นไหมมาอีกแล้ว แทบจะทีมเดิมเลย อ่ะคราวนี้เป็นโอบิโตะหน้ากากขาวนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปได้หรือเปล่านะ ดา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  เซนโตไคชิ อ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่นะ จะไปไหนเรา โอเค โอเค บึ้ม ชึบชึบโอ้โหจับผมโดนอีก เอาละเอาละเอาละคราวนี้นะครับผม อ่า อืม ไอ้ทำไมมันไม่จับอ่ะ ทำไมมันไม่จับมันไม่จับไอโอบิโตะตอนนั้นมานี่อ่ะ จริงๆมันควรจับไปฝั่งนู้นนะครับผมมันกดไม่ค่อยติดนะเมื่อกี้เนี่ย อืมผมจะอ่านกระสุนต้องจับใส่หน้าท้องมันสักหน่อยเอื้อนะครับผมสักทีหนึ่ง อาสารเชิงเข้าไปแล้วนะตัวหนึ่งอันนี้ซาสึเกะมากับล้าง เออเออ นี่นะ สามสองหนึ่งเรียบร้อยนะครับ ปึ้มนะฮะ อืม โอเค นี่นะ อ๋อ เอ้ยชึบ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  โอเค ไป เอ้ยอย่าบอกนะเอ้ยอะไรอ่ะไม่ตายได้ไง นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะตายไปทีนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะโอบิโตะนะครับเฮ้ยสารเชิญเขาหมดไปกี่ตัวแล้ววะ ตัวเดียวปะเอ้า อะไรอ่ะเกมดับนะครับผมโอ้โหนะครับผมเดี๋ยวอ่าเราตัดไปรอบใหม่เลยแล้วกันนะครับผมโอเคอ่าคราวนี้ผมก็กลับมาแล้วนะหลังจากที่หลุดไปเมื่อกี้นะครับผมก็ไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นจากอะไรน่าจะเกมเด้งนะครับผมอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่เลยนะอีกสักสองรอบแล้วกันเนาะสำหรับมินาโตะนะครับผมไปนะไปเริ่มกันเลย ลุยกันเลยนะครับ เราก็จะวนเจอแต่กับซาสึเกะแบบนี้แหละนะ มันเป็นตัวที่สู้ยากขอไม่เจอสักรอบเลยปะผมสู้ยากมากเลยเจอมันเนี่ย ผมเล่นมินาโตะผมบ่นทุกรอบนะ มากับเขามากับล้างด้วยนะ แต่ไม่ใช่ปัญหานะเราใช้เทคนิคเล่นเอา อืม นี่ อืม อืม มายากตอนที่ว่าเราเจอตอนเขาเปิดเกาะครับ นอกนั้นมันไม่มีปัญหานะครับ อืม อืม โอเค นะครับ บึ้ม แล้วก็ skill สอง นี่เนี่ยเรียบร้อย ชัววัวรี่ อ่ะมินาโตะกับมินาโตะเรา ไอ้มินาโตะเขากับมินาโตะเราตัวแข็งเหมือนกันนะครับ นี่แน่ มา มาสิ อืมอืม บึ้ม เรียบร้อยนะครับ ตายตายตายโอเค ต่อไปก็จะเป็นมาดาระแล้วตัวสุดท้ายแล้ว ซึ่งมาดาระเนี่ยเขาเอา skill เสริมพิเศษมานะ ก็จะเป็นโล่ป้องกันเนาะ อ่า เป็นเหมือนโล่ป้องกันแล้ว เมื่อเรา skill โดนหรือโจมตีโดนเนี่ยมันจะดูดจักระเราไปด้วยนะครับ ผม skill หนึ่งไปก่อนเลย เออชึบ อุ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยเชื่ออ่าไม่นะ อู้อู้คาเนซัน อันเนี้ยอันเนี้ย โอ้โห โอ้โหโดนเล่นเลยนะครับผม เสียท่าให้มาดาระเลยทุกคนนะ ผมไปน่าไปเล่นเยอะเลยนะ เสียท่าให้มันจนได้ ไม่เป็นไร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  ใจเย็นๆนะ ต้องใจเย็นนะครับสิงโตครับสิ อ้าวนั่นนั่นนั่นมาเนี่ยนั่นนั่นนั่น โอ้โห นี่เรา นี่เราฮะอันนั้น เด้อ โอ้โหยังตีโดนอีกเหรอ ไกลขนาดนี้ ไปแล้วผม นี่ล่ะอ่า ชุบ ชุบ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 เด้อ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 โอ้โห นี่แน่โดนแล้วโดนแล้วนะครับผมไม่น่าจะรอดแล้วอันนี้ บึ้ม ไอ้แน่อันติเลยนะครับผม อ้าว ไอ้ฉากเราหายนะ โดนมาดาระบังนะครับ โดนฉากมาดาระบังนะ โอ้โห อ่า ก็ถือว่าจบไปนะรอบนี้ มินาโตะเราเกือบแล้วนะ เกือบจะเก็บสามไปแล้วนะครับ ไปเสียท่าให้มาดาระ สุดท้ายก็โดนลงไปตัวเราเล่นเหมือนเดิมนะ โอเค ไปกันต่อเลยนะ รอบสุดท้ายนะครับทุกคน มา เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เราก็เจออิทาจินะครับ คราวนี้นะ ในรอบสุดท้ายนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะตั้งใจเล่นนิดนึงนะฮะ แล้วก็อาจจะเงียบนิดนึง อาจจะไม่ได้พูดมากเหมือนช่วงแรกๆละนะครับ โอเค ก็เขาเอาเป็น skill สะท้อน อ่า ล้าง แล้วก็ อ่า พายุนะครับ ผมอาจจะต้องแบบ อ่า เงียบแล้วก็คำนวณนิดนึงว่าเขาใช้อะไรไปแล้วบ้างนะ
戦闘開始。
โอเค บึ้ม อื้อหือ โดนอีกนะครับ โอเค อ่ะ โอเค นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นซาสึเกะละ ซาสึเกะมากับ skill ล้างนะ เราก็มีตัวแข็งด้วยนะครับ คราวนี้สารเชิญเราเสียไปคนละตัวนะ อืม โอเค อืม โอเค บึ้ม นะครับผม อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวโอบิโตะนะครับ โอบิโตะเนี่ยเขามากับ skill พายุนะ คราวนี้เนี่ยเราต้องระวังในเรื่องสะท้อน แล้วก็เรื่องเวลาเขากด อ่า warp ไปอีกมิตินึงเราก็จะกดพายุได้นะ ตรงนี้เราต้องระวังด้วย ต้องระวังหลายอย่างเลยนะ ถ้าเล่นกับโอบิโตะตัวนี้ เห็นปะ บึ้ม
やるぞ。痛みはない。
อือหือเราไม่มีท่อนไม้แล้ว โอเคนะครับผม ปึ๊บ ก็เรียบร้อยนะครับผม บึ้ม
必ず守ってみせる。
วูมนะครับผมก็ฉากพิเศษนะครับจบไปนะครับในรอบนี้เนาะอ่าโอเคก็อาจจะใช้สมาธินิดนึงนะเวลาเวลาเล่นเนี่ยผมถ้าผมเงียบก็คือผมใช้สมาธิเนาะเออโอเคนะครับผมอ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอ่าวิดีโอมินาโตะนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมจนจบแล้วก็อ่าฝากทุกคนนะกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด
木陰になってほしかった。
Subscribe ให้กับช่อง Afterlife ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ได้โชว์การเล่นมินาโตะไปก็อาจจะมีผิดพลาดตรงไหนก็หรือว่าเล่นไม่ถูกใจตรงไหนก็ถือว่ารับชมเป็นในความสนุกอะเนาะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้าก็จะเป็นวิดีโออะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับโอเคไปละวิดีโอนี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันวิดีโอหน้านะ